กลับมารับชมไทยบันเทิงอีกเช่นเคยครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม สิบสอง ความบังเอิญที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อย่างน่าเหลือเชื่อครับ บางครั้งโลกนี้ก็มีสิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องบางเรื่องที่มันดูบังเอิญอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งไทยบันเทิงจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันต่อไปนี้ รับรองว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจกว่าที่คุณเคยเรียนมาในห้องเรียนแน่นอนครับ เรื่องที่หนึ่ง คนดังที่เหมือนกันราวกลับชาติมาเกิด คุณเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดหรือไม่ แอนโซ เฟอร์รารี ผู้ก่อตั้งบริษัทเฟอร์รารี เสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และประมาณ สอง เดือนต่อมา เมซุต โอซิล นักฟุตบอลชื่อดังชาวเยอรมัน ก็ถือกำเนิดขึ้น แน่นอนว่าทั้งคู่มีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แต่พวกเขากลับเหมือนกันมากๆ ราวกับเป็นคนคนเดียวกัน หรือนี่จะเป็นเรื่องของการกลับชาติมาเกิดใหม่ ถัดมาเรื่องที่สอง ลางบอกเหตุของเรือไททานิก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด หรือเป็นเวลา สิบสี่ ปี ก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมเรือไททานิก มอร์แกน โรเบิร์ตสัน นักเขียนนิยายแฟนตาซี ได้เขียนนิยายที่มีชื่อว่า Futility The Wake of the Titan ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการจมของเรือที่ชื่อไททันนั่นเอง และไม่ใช่แค่ชื่อที่คล้ายกัน แต่เนื้อหาของเรือไททันได้ถูกอธิบายไว้ว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม เช่นเดียวกับไททานิก แถมยังมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันในเรื่อง เช่น เรือเกิดอุบัติเหตุจากการชนภูเขาน้ำแข็งในแอตแลนติกเหนือ และการที่มีชูชีพไม่เพียงพออีกด้วย ถัดมาเรื่องราวที่สาม เพื่อนบ้านต่างศตวรรษผู้ยิ่งใหญ่ จอร์จ แฮนเดล นักประพันธ์เพลงผู้มีชื่อเสียงระดับโลก เคยเป็นเพื่อนบ้านกับนักกีตาร์ในตำนานอย่างจิมมี่ เฮนดริก ซึ่งพวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านติดกันที่ห่างกันถึงสองศตวรรษ โดยแฮนเดลอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ถนนบรูคในลอนดอน ส่วนเฮนดริกอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม และทั้งคู่ก็กลายมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านดนตรีของผู้คนในยุคนั้น ถัดมาเรื่องที่สี่ โศกนาฏกรรมบนเขื่อนฮูเวอร์ ชายคนแรกที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างเขื่อนฮูเวอร์ในเนวาดา คือจอร์จเทียนี ที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ในระหว่างการสำรวจพื้นที่ทางธรณีวิทยา และอีก สิบสาม ปีต่อมา แพทริก เทียนี ลูกชายของเขาก็เสียชีวิตจากการตกจากหอคอยของเขื่อน ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม และเป็นคนสุดท้ายที่เสียชีวิตในระหว่างการก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ ถัดมาเรื่องราวที่ห้า รถยนต์สองคันชนกัน ในปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบห้า ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์สองคันชนกันในรัฐโอไฮโอ ฟังดูก็เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาแบบสุดๆ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือในยุคนั้นถือเป็นยุคเริ่มต้นของการผลิตรถยนต์ และในรัฐโอไฮโอก็มีรถยนต์อยู่เพียงสองคันเท่านั้น หลายคนจึงไม่ทราบว่าทำไมรถยนต์สองคันนี้ถึงบังเอิญมาเจอกันและเกิดอุบัติเหตุได้ ถัดมาเรื่องที่ หก ความบังเอิญระหว่างลินคอล์นและเคนเนดี มีความบังเอิญมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสองคนนี้ เช่นพวกเขาถูกลอบสังหารด้วยการยิงจากด้านหลังศีรษะในวันศุกร์ก่อนวันเทศกาล ลินคอล์นถูกฆ่าก่อนวันอีสเตอร์ ส่วนเคนเนดีถูกฆ่าก่อนวันขอบคุณพระเจ้า นอกจากนั้นทั้งคู่ยังมีลูกสี่คน มีเพื่อนที่ชื่อบิลลี่เกรแฮมเหมือนกัน มีรองประธานาธิบดีที่ชื่อจอห์นสันที่เป็นคนภาคใต้จากพรรคเดโมแครตเหมือนกัน และสุดท้ายเคนเนดีมีเลขาที่ถูกเรียกว่ามิสซิสลินคอล์น ส่วนลินคอล์นก็มีเลขาที่ชื่อจอห์นอีกด้วย ถัดมาเรื่องราวที่ เจ็ด ทหารคนแรกและคนสุดท้าย สุสานของทหารคนแรกและคนสุดท้ายของอังกฤษที่ถูกฆ่าตายในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตั้งอยู่ห่างกันเพียง หก เมตร โดยป้ายหลุมศพของพวกเขาหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งการจัดเรียงหลุมศพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ ถัดมาเรื่องราวที่ แปด Time Machine ของอัลลันโพ ในหนังสือที่ชื่อ The Narrative of Arthur Gordon Pym of Nantucket ที่ถูกเขียนโดยเอ็ดการ์ อัลลันโพ ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของลูกเรือสี่คนที่รอดชีวิตจากเหตุเรือล่ม และต้องฝืนใจกินลูกเรือคนหนึ่งที่ชื่อริชาร์ด ปาร์เกอร์เพื่อความอยู่รอด อัลลันโพกล่าวว่ามันอ้างอิงมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งในอีก สี่สิบหก ปีต่อมาได้เกิดเหตุการณ์เรือลำหนึ่งจมลง และผู้รอดชีวิตได้กินลูกเรือคนหนึ่งที่ชื่อริชาร์ด ปาร์เกอร์จริงๆ นี่จึงเป็นที่มาของข่าวลือเรื่อง Time Machine ของอัลลันโพ ถัดมาเรื่องที่ เก้า พี่น้องผู้เคราะห์ร้าย ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เออร์สกิน ลอเรนซ์ ออฟบิน วัย สิบเจ็ด ปี ที่อาศัยอยู่บนหมู่เกาะเบอร์มิวดา ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบนถนน และถูกชนด้วยรถแท็กซี่คันหนึ่งจนเสียชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี พี่ชายของเขาในวัย สิบเจ็ด ปีก็เสียชีวิตจากการขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมนี้ที่แยกเดิม โดยแท็กซี่คันเดิมที่บรรทุกผู้โดยสารคนเดิมมาด้วย ถัดมาเรื่องที่ สิบ แอนโทนี ฮอปกิน และหนังสือหายาก ครั้งหนึ่งนักแสดงชื่อดังอย่างแอนโทนี ฮอปกิน ต้องการหาหนังสือเรื่อง The Girl from Petrovka ที่ถูกเขียนโดยจอร์จไฟเฟอร์ เพื่อใช้ศึกษาบทบาทที่เขาต้องเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ฮอปกินไม่สามารถหาหนังสือเล่มนั้นได้จากร้านหนังสือที่ไหนก็ตาม แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาดันไปพบสำเนาของหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญในสถานีรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่ง ต่อมาเมื่อฮอฟกินได้พบกับไฟเฟอร์ ไฟเฟอร์บอกกับเขาว่าไม่เหลือสำเนาหนังสือของตัวเองอีกแล้ว เพราะเพื่อนของเขาได้ยืมสำเนาฉบับสุดท้ายไป ก่อนที่จะทำหายในสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ถัดมาเรื่องที่ สิบเอ็ด ชื่อพิเศษสำหรับจักรวรรดิโรมัน ตามตำนานของชาวโรมัน โรมูลุส และเรมุส เป็นสองพี่น้องฝาแฝดที่สถาปนากรุงโรมขึ้นมาเป็นรัฐของจักรวรรดิโรมัน และโรมิลุสได้กลายเป็นกษัตริย์องค์แรกของกรุงโรม ส่วนผู้ปกครองคนสุดท้ายของจักรวรรดิโรมันก็คือโรมูลุส ออกุสตูลุส ซึ่งสรุปแล้วอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีตนี้มีจุดเริ่มต้นและจุดจบด้วยกษัตริย์ที่ชื่อโรมูลุสเหมือนกัน ถัดมาเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ สิบสอง ชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์ในซิมสัน ผู้สร้างการ์ตูนเดอะซิมสันต้องการทำมุกตลกเสียดสีในปี สองพัน เกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์ที่กลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าในช่วงนั้นทรัมป์ได้กลายเป็นประธานาธิบดีจริงๆ และที่น่าประหลาดใจกว่านั้นฉากที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ก็ดูเหมือนจะถอดแบบมาจากในการ์ตูนไม่มีผิดอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือ สิบสอง ความบังเอิญที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อย่างน่าเหลือเชื่อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ